สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วนะคะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ วันนี้นะคะ อ้อยมีรถอีกหนึ่งรุ่นค่ะ มาทำ Promotion พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะหนึ่งคันนะคะ สามารถขนของได้ไปต่างจังหวัดได้นะคะ ใช้งานในเมืองใช้งานต่างจังหวัดนะคะ หรือจะใช้ในครอบครัวนะคะ หรือว่าจะใช้บรรทุกของก็ได้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เป็นปีใหม่ ๆนะคะ สภาพดีๆเลยค่ะ ก็อย่างนี้นะคะ วันนี้นะคะอ้อยเอาเจ้า Mitsubishi Triton นะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ ตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆรถกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันหน้าห้องเครื่องนะคะ ก่อนอื่นขอบอกก่อนเลยนะคะ ความเดิมของเจ้ารถคันนี้ไม่เคยมีแกะแม้แต่ชิ้นเดียวเลยค่ะน็อตเดิมทุกอย่างนะคะ ไม่มีขยับเลยนะคะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลอย่างที่ทุกๆคนรู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่ามันทั้งทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ห้องเครื่องนะคะก็คือใหม่มากอาร์คโรงงานเนอะแบบพวกที่แต้มสีออกมาตอนที่ออกจากโชว์รูมป้ายแดงมานะคะ ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลย การันตีสภาพค่ะ คันนี้คือสภาพดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟหน้านะคะนี่เลยค่ะ เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ แล้วก็กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะคะ คันนี้นะคะมีการเปลี่ยนล้อมานะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ คือจริงๆแล้วสไตล์ก็คือจะออกแนวแบบว่าดูสปอร์ตสปอร์ตดูวัยรุ่นวัยรุ่นซิ่งๆนิดนึงนะคะ ก็สำหรับคนที่ชอบกำลังมองหารถแบบไม่ได้แบบแต่งมากนะคะ คือใช้งานปกติไม่ได้มีผลกับการใช้งาน แต่ว่าทำให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สามารถติดต่อมาเข้ามาดูคันนี้ได้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็พับไฟฟ้าด้วยเวลาที่เราปลดล็อกรถกับล็อกรถนะคะ กระจกจะปรับให้เองอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้จะมีไฟเลี้ยวพร้อมกับกระจกมองข้างมาด้วยเลยนะคะ โอเคมือจับนะคะจะเป็นมือจับโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะ cab จะเป็นแบบ smart cab นะคะ เวลาเปิดก็คือเปิดจากด้านข้างตรงนี้นะคะ สามารถเดินขึ้นไปได้เลยนะคะะเดี๋ยวอ้อยแจ้งก่อนนะคะ สีโดยรวมนะคะ สภาพสีสมบูรณ์ค่ะ ซื้อไปไม่ต้องเก็บสีแล้วนะคะ ทางร้านก็คือทำความสะอาดสปาขัดสีให้เรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะ มาพร้อมกับแม็กไลเนอร์ด้านหลังเลยค่ะ จะขนของหรือว่าบางคนมองว่าจะเอาไปติดตู้ใส่คอกขนของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ภายในตัวรถกันนะคะ ก่อนอื่นเลยบอกก่อนนะคะ ก็คือสำหรับเจ้าคันนี้รีโมทจะเป็นแบบ อ่าเป็นมี central lock นะคะ ก็คือเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ล็อกและปลดล็อกจากตัวรีโมทได้เลยนะคะ ภายในนะคะ ลูกค้าเจ้าของเดิมเปลี่ยนเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครกังวลเรื่องการ maintenance ตัวเบาะผ้าไปได้เลยนะคะ สภาพเบาะเนี่ยคือยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้อยู่เลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกหรือขีดข่วนเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวคอนโซลกลางนะคะ คอนโซลกลางเนี่ยก็คือจะแสดงผลพวกหน้าจอวิทยุนะคะ สามารถเชื่อมต่อตัว ยู เอส บี ได้เลยนะคะ ก็คือจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ วิทยุค่ะ ตรงนี้จะเป็นแอร์นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะจ๊ะ อันนี้เบรกมือเลยอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ระบบความปลอดภัยของเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นแอร์แบ็กทั้งหมด สองตำแหน่งเลยค่ะ คู่หน้านะคะ คือถ้าถามอ้อยสภาพโดยรวมคันนี้อ้อยว่าให้ประมาณแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่ารถมันปี หนึ่งหก มันก็คือผ่านการใช้งานมา สักพักแล้วนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ ไมล์คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่ามันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ แปดหมื่น คือไมล์น้อยมากๆเลย ก็ถือถามว่าน้อยไหมรถใช้งานมาทั้งหมดสิบหก ใช่ไหมคะ ปี สิบหก ก็ประมาณ ห้า ปีเนาะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ประมาณ ห้า ปี ก็เฉลี่ยปีละประมาณหมื่นกว่าโล ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ทั่วๆไปนะคะ ไม่ไม่น้อยแล้วก็ไม่เยอะนะคะ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมรถก่อนได้เลยนะคะ ที่ร้านเรามี Mitsubishi Triton เนี่ยหลายคันมากๆ แล้วก็คือบางคันเนี่ยปี สิบแปด ปี สิบเก้า ก็มีค่ะสำหรับบางคนที่อยากได้รถปีใหม่ๆเลยนะคะ สามารถเข้ามาเลือกดูกันได้เลยนะคะ ทุกคันพิเศษทุกคันเลยค่ะ ราคา Promotion ทุกคันนะคะยังไงเดี๋ยวอ้อยลงไปบอกราคากับ Promotion ด้านล่างนะคะ อ้อยก็รีวิวรอบๆคันไปแล้วนะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะอ้อยเอา Mitsubishi Triton ค่ะ ปี สองพันสิบหก จี แอล เอ็กซ์ นะคะ สีเงินนะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ก็จริงๆแล้วนะคะอ้อยตั้งใจเอามาทำ Promotion ให้เพื่อนๆเลยนะคะ ก็คือคันนี้อ้อยขายเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ขอย้ำนะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อให้เข้ามาได้เลยนะคะ มาเลือกดูรถมาชมรถมาทดลองขับได้เลยค่ะ หรือนะคะใครที่ไม่สะดวกเดินทางมานะคะ เราก็มีบริการนะคะ จัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะไฟแนนซ์อนุมัตินะคะ เราส่งรถถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ตรวจสอบสภาพรถก่อนได้เลยนะคะ เราการันตีสภาพรถให้ทุกคันค่ะ ยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้อ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ